คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมใช่ไหม เยอะมากๆเยอะมากๆ คุณผู้ชมครับ คาโน่มันเพิ่งจะกินอุดมไปเอง ไอ้คาโน่นรก คุณผู้ชมจำไอ้คาโน่ตัว part ที่แล้วได้ใช่ไหมที่มันอยู่ตรงนู้นน่ะอยู่ๆมันก็มาตรงนี้อ่ะแล้วมันก็ แล้วมันก็กินอุดมไปอ่ะคุณดู ผมเข้าเกมมาผมตกใจเลยเออดีนะ เออสมสมปองนายไม่เป็นอะไรใช่ไหม
เราไม่เป็นอะไรหรอกแต่เกือบอ่ะ
โอ้ อุดม อุดมไม่เป็นไรเดี๋ยวหาอุดมใหม่ฮะ หรือว่าผมจะต้องย้ายที่อยู่แล้ววะคุณผู้ชมมันน่ากลัวเกินไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอย่างนี้สมปองจะอยู่ยังไงวะเนี่ยผมผมผมกลัวสมปองจะตายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณผู้ชมนะผมเอาสมปองไว้ด้านในครับเออสมปองในอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะปิดทางเข้าเราจะไม่ให้คาโน่มันเข้ามาอุดมนายอยู่ข้างในนะนายอย่าออกมานะอันตราย
คาโน่เนี่ยมันเดินหยุกหยิกไปหมดน่ะ โอเคเราจะไม่ออกไปไหนอ่ะ
ดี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  โอเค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 ผมถึงบอกไงว่าเราต้องมี raptor แรกๆเนี่ยอาจจะพูดเหมือนแบบพูดเล่นนะแต่นี่คือเริ่มพูดจริงเลยนะคุณผู้ชมนะถ้าเรามี raptor เนี่ยนะครับสบายฮะไอ้พวกนี้มันจะทำอะไรเราไม่ได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมไปกู้ศพก่อนฮะ มันน่าจะไปแล้วเนอะคุณผู้ชมเนาะ โอเคมีกบด้วยนะฮะอุดม อุดมขออ่าน อุดม อย่างน้อยก็ได้หนังจากนายนะเพื่อนให้พวกเราได้ใช้ชีวิตกันต่อ แม่งเศร้าจริงว่ะคุณดูเออยังไม่ทันเริ่ม part อะไรเลยมาถึงกูเสียอุดมไปแล้วไอ้บ้าเราจับตัวพิษก่อนไหมคุณผู้ชมมาดูแลไงมาดูแลคืออย่างน้อยตัวพิษก็ดูแลสมปองได้นะเว้ยแม่งเอ้ยพอเล่นคนเดียวแล้วมันก็ว้าวุ่นนะครับมันไม่เหมือนเล่นกับไอ้มิวไงไอ้มิวมันคอยทำนู่นทำนี่ให้ผมไง เล่นคนเดียวมันก็จะว้าวุ่นนิดนึงนั่นๆตัวพิษครับอันนั้นตัวพิษ ฮุบโอเคสวยครับได้แล้วครับ ฮึบสลบสลบ สลบสลบสลบ แม่งไม่สลบแม่งไม่สลบ อึดซะด้วย เดี๋ยวเราต้องปาไปเลยครับเผื่อไว้ เผื่อมันจะหลุดอีกรอบนึงครับ นี่อืม ล่วงล่วงอุ้ยเวลเก้าห้า เวลเก้าห้า ล่วง ล่วงดิ คือมันเลเวลเยอะมากครับคุณผู้ชมมันก็เลยแบบอึด เอาจับอีกทีนึงครับเฮ้ย อึ๊บเฮ้ยไม่โดนเหรอ เฮ้ย ไม่ได้คุณผู้ชม แสดงว่ามันใกล้สลบแล้วป่ะมันหนีเราอย่างเงี้ย สลบสลบหน่อยโอ้โหแม่งมืดด้วยครับผมมองไม่ค่อยเห็นนะเนี่ย สลบสลบบอกให้สลบบอกให้สลบโอเค นี่แหละคุณผู้ชมนี่แหละครับนี่แหละครับทางรอดของเรานี่อาจจะไม่ใช่สัตว์ที่แบบดุร้ายอะไรมากแต่ พิษพิษพิษโอ้โหผมโดนพิษผมโดนพิษโดนโดนจากตัวอื่นครับน่าจะเป็นพวกพวกแก๊งแก๊งมัน เนี่ยมันเนี่ยเนี่ยมาตามผมมามาตามผมมาเลย มาดิ มาดิ เออ โอ้โหมันดุครับมันดุได้แล้วเราได้เราได้ตัวพิษมาแล้วเออถ้างั้นเราฆ่าตัวนี้ทิ้งเลยครับ เออเออเออเวลยี่สิบเราฆ่าทิ้งเลย มาช่วยหน่อยสวยงาม เดินมาช้านะมึงอะ part ที่แล้วเนี่ยนะครับผมเราตั้งสัตว์กินพืชนะครับอย่างพาราเซอร์เนี่ยว่าอุดมนะครับผมอุดมชื่อมันน่ารักชื่อโหดโหดเข้ากับใบหน้า ศักดิ์ชัย บักศักดิ์ชัยตัวนี้คือตัวทีเด็ดเลยนี่นะครับศักดิ์ชัยผมเปลี่ยนชื่อให้ก่อนศักดิ์ชัย ฮ่าชื่อนี่แหละโหดเหี้ยมอำมหิตสรุปนายชื่อศักดิ์ชัยนายชอบไหมชื่อเนี้ยเยี่ยมไปเลยปิม <laughs> เฟี้ยว เฟี้ยวศักดิ์ชัยต่อไปอ่ะนายจะเป็นคนปกป้องเราเอาละจะหน้าไหนไอ้ปิมก็ไม่กลัวทั้งนั้นน่ะภารกิจต่อไปนะครับเราจะต้องเริ่มหาสัตว์ที่มันแบบ โหดๆมากกว่านี้พวก raptor พวกอะไรอย่างเงี้ยคือ raptor เนี่ยจะสักอุ๊ย ลองไหม ลองศักดิ์ชัยไหมศักดิ์ชัยจัดการมัน ศักดิ์ชัย ศักดิ์ชัย ศักดิ์ชัยไอ้ศักดิ์ชัยมาช่วยยังโอ้เอามาเว้ยเอาเว้ยมาเว้ยเอาเว้ยศักดิ์ชัยมาเว้ยนี่ไงมึงเจอศักดิ์ชัยไปดิให้มันรู้ซะบ้างไผเป็นไผอ่ะไอ้น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวตัวอะไรวะนะ ผู้ชมทำไมมันมันหัวมันบักออกมาอย่างนั้นน่ะ ขออนุญาตเอาเนื้อเอาเนื้อโอเคสวยครับ มันคือตัวอะไรวะโอ้ยไอ้เหี้ยมันคือไก่มันคือไก่มันคือไก่ไอ้ตัวนั้นนะคุณผู้ชมจำได้ปะที่ผมบอกว่ามันโหดอ่ะหนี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 สักชัยหนีมา เออกูไปตรงไหนได้มั่งเนี่ยมีแต่สัตว์โหดๆเมื่อกี้ถ้ามันไม่ติดบั๊กนะคุณผู้ชม เราลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงนะครับนี่ผมพูดจริงนะเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเราจะต้องคราฟโบล่าไว้เยอะๆเลยคุณผู้ชมนะครับในกรณีที่เราเจอสัตว์ที่เราอยากจะจับนะครับถ้าเราจะจับพวกอะไรอย่างเงี้ย การมีลูกดอกยาสลบก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะปิม มึงอย่ามั่วซั่วตู้เหล็กมากนะลูกดอกอาบยาสลบนี่เราจะต้องใช้เนื้อเน่าครับซึ่งตอนนี้เนื้อเน่าเรามีอยู่และเราคราฟไปเลยครับ โอเคค่อยๆทำทีละอย่างคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะคราฟหน้าไม้กันนะครับหน้าไม้จะต้องใช้เหล็กใช้ไม้แล้วก็ใช้ไฟเบอร์ครับเหล็กเหล็กเหล็กผมเผาเอาไว้ โอ้เหมือนเหล็กเราไม่มีเลยคุณผู้ชมทั้งบ้านเราไม่มีเหล็กเลยเราจะต้องไปฟาร์มเหล็กก่อนครับตอนนี้ครับระหว่างนี้เดี๋ยวเราออกไปหาพวกเหล็กนะครับเราจะต้องใช้เอ่อ ก่อนนะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องมี pickaxe เหล็กนะครับผมเพื่อที่จะไปหาเหล็กนะครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีซึ่งมันจะต้องเป็นอันนี้นะครับผมจะต้องใช้เหล็กหนึ่งก้อนนะครับ เหล็กเรามีไหม นี่ไงนี่ไง นี่ไงใช้หนังนะครับแล้วก็จะต้องใช้ไม้ด้วยนะครับผมไม้เดี๋ยวเอาจากตรงนี้ อ่าแบ่งมา ไม้อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่เอามาสักครึ่งหนึ่ง ฟึบ และเราก็ใส่ไม้เข้าไปเลยนะครับ ฟึบฟึบได้แล้วนี่แหละตัวหาเหล็ก เราจะต้องออกล่าหาเหล็กนะคุณผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นนะครับผมเราจะเอาโอ้ยนี่ไงไก่เฮ้ยทำไมมันมาเดินใกล้บ้านเราจังอะเราอาจจะต้องรีบออกจากตรงนี้ครับเพราะว่าบ้านเราอะมันมีมันมีหนามหนามครอบอยู่ไงถ้าไม่มีเนี่ยสมปองมีโอกาสตุยนะครับคือถ้าจับตัวนี้คือสบายเลยแต่ด้วยประสิทธิภาพเราตอนเนี้ยเราไม่สามารถจะจับมันได้แน่นอนคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางกันแล้วครับผม ไปครับ ตรงนี้ไม่น่ามีไก่นะเราอยู่ใกล้แม่น้ำและตรงนี้เหมือนคือผมไม่เคยเล่น Extinction ครับแต่มันมืดตลอดเลยคุณผู้ชมตั้งแต่เล่นมาเนี่ยมันยังไม่มีแสงอาทิตย์ไม่มีอะไรเลยอะผมไม่เข้าใจว่าเราอยู่ตรงไหนของแมปอะ มันมืดไปหมดเลยครับ ดูแผนที่นิดนึง อยู่บนซ้ายคุณผู้ชม ไม่เห็นอะไรเลย นี่แม่ง part ที่สองนะผมยังไม่ได้ออกจากจุดเกิดเลยครับบ้าบอชิบเป๋ง มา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  เนี่ยอะไรอ่ะมันคืออะไรอะคุณผู้ชมดูดิมันเรืองแสงได้ด้วยนะกลัววะระหว่างเราไปเราก็ต้อง ระมัดระวังด้วยนะ โอ้ยอันนี้อันนี้ขโมยนะอันนี้ขโมยนะอันนี้ขี้ขโมยนะ นี่ขี้ขโมยนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ นี่คืออะไรนี่ obsidian ปะถ้าจำไม่ผิดอันนี้คือ obsidian ครับแต่มันใช่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยผมหยิบไปอ๋อนึกว่ายังไม่หยิบออกมาครับ โบ๊ะอืมมันคือ obsidian จริงๆด้วยครับ มันยังไม่ใช่เหล็กที่เราตามหาอยู่นะคุณผู้ชมนะ นี่ไงคือขุดตามหินมันก็เจอเหล็กเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ มีศักดิ์ชัยไอ้ PRIMKUNG อุ่นใจขึ้นนะครับแต่ไม่ได้อุ่นใจมากนะแต่อย่างน้อยก็คือไม่ได้เดินทางแต่เพียงลำพังอ่ะถ้ามีอะไรขึ้นมาก็หวังให้ศักดิ์ชัยช่วยนะครับ ระหว่างนี้เราก็หาเหล็กฟาร์มไปด้วยฟึบ อุ้ยได้เหล็กดีมากเลยครับแจ๋วแจ๋วอุ้ยยังไงเหล็กนี่ไงเหล็ก ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต ขออนุญาตฟาร์มเหล็ก โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มเผาเหล็กกันครับตอนนี้มอดไปแล้วนะครับเราก็มีไม้มาไม่เป็นไร แล้วก็เผาใหม่ครับ เราเตรียมทำ ปืนนะครับแล้วก็ลูกดอกยาสลบนะครับลูกดอกยาสลบก็จะเป็น arrow เนาะ arrow ต้อง craft ในตัวปะต้อง craft ในตัวครับ ต้องใช้ไฟเบอร์นะครับ flint แล้วก็เปลือกไม้ครับโอเคเดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มไฟเบอร์หน่อยต้องใช้มือจกเลยครับ เสียงอะไรอ่ะอ๋อ ชิตกใจเลยยิ่งหลอนๆอยู่นะตอนนี้นะขออนุญาตฟาร์มนิดนึงครับแล้วระแวงไปด้วยนะเนี่ยฟาร์มไประแวงไปนะอยู่ๆมันโผล่มานี่เหนื่อยเลยนะคุณผู้ชมนะ โอ้ยเสียวว่ะเฮ้ยยิ่งมองไม่เห็นอย่างนี้ยิ่งเสียวเลยคุณผู้ชม โอ้ยหมูหมูหมูโอ้ยมึงโผล่มามึงดูเวลาเวลามา <laughs> ทำลูกดอกยาสลบครับได้มาทั้งหมดเจ็ดสิบดอกคุณผู้ชมก็ถือว่าเยอะนะครับเจ็ดสิบดอกเลยแต่ว่าถ้าเราจะออกไปจับ raptor เนี่ยเราไม่ควรเอาศักดิ์ชัยไปด้วยไม่งั้นเนี่ยศักดิ์ชัยมันจะทำ damage จน raptor ตายได้นะครับเราอาจจะต้องออกไปคนเดียวครับงานนี้ ต้อง บินเดี่ยวครับ สมปอง เดี๋ยวเรามาเราไปหา raptor มาก่อนถ้ามี raptor เนี่ยเราว่าเราออกจากที่นี่ได้โดยที่เราไม่กลัวอะไรเลยเดี๋ยวเรามานะโอเคไหมสมปอง สมปองโอเคเปล่า หันหน้ามาคุยกัน
จะไปก็ไปเถอะ
เออกูไปก็ได้อะตามใจมึงอะ โอ้ทำเพื่อพวกมึงเนี่ย แอบตื่นเต้นครับแอบเร้าใจ ตรงนั้นเป็นสามเขา ไม่ได้จำเป็นครับเราต้องหาไดโนเสาร์สาย damage ครับมาช่วยเหลือเราตอนนี้นะหลายๆคนบอกว่าทำไมเกม ARK ถึงลงช้าจังเลยคืออย่างนี้ฮะโปรเจกต์ ARK มันดันมาพร้อมกับโปรเจกต์ Sunkenland โปรเจกต์อะไรหลายๆอย่างทำให้คือผมก็ต้องเฉลี่ยนะครับผมในการลงคลิปวิดีโอออกไปนะครับทำให้ ARK เนี่ยอาจจะมาช้ามาน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่มาแน่ๆนะครับน้องๆอย่าเพิ่งน้อยใจนะหุ้ย อ๋อพึ่งไอ้เวรเอ้ยกูตกใจหมดเลยทุบครับ ทุบทุบทุบโอเคเราจะได้คีตินครับ เราจะได้คีตินมาโอ้โห มันเยอะมากเลยคุณผู้ชมนี่ผมยังไม่ทันไปไหนเลยเนี่ย ตัวผมติดพิษด้วยครับ อ่าจริงๆผมควรทำหอกทำอาวุธมาด้วยนะเนี่ยผมอาจจะต้องเอ่อวนกลับบ้านก่อนนะครับน่าจะต้องเอาเหล็กมาทำหอกก่อนนะครับ ไม่งั้นคือเอาอันนี้มาเป็นอาวุธเนี่ยมันมันไม่แทบไม่มี damage เลยคุณผู้ชม โอ้ยผมรีบออกมาเกินไปครับคุณผู้ชมครับต้องกลับก่อนครับคือถ้าไปอย่างนี้คือตายแน่ๆครับไม่มี damage เลยหอกไม้มันก็มันไม่ทนทานอ่ะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านไปก่อนเดี๋ยวกลับบ้านไปนิดนึงมาแล้วสมปอง
อ้าวไม่กลับเร็วจังอ่ะ
เออลืมของ
คนเรามันก็ต้องมีบ้างปะวะ
หอกเราต้องใช้เหล็กอีกสามอันนะครับอาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งนะ เพื่อให้เหล็กเผานะครับเหล็กพอเนี่ยเหล็กพอมีครับแต่ต้องใช้เวลาเผานิดนึงคีตินตอนนี้เดี๋ยวเราเอาคีตินไว้ที่บ้านเลยครับน่าจะได้ใช้แน่ๆได้แล้วครับ อันนี้แหละคือตัว damage เลย จะช่วยเรารอดจากสถานการณ์ต่างๆเป็นมือนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะดูให้ดีนะรอบนี้ไปแล้วไปเลยนะถ้าเราเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่อะมันจะกัน damage ได้มากกว่านี้นะครับเสื้อผ้าที่เราใส่อยู่ตอนนี้มันเป็นแค่ชุดหนังคุณผู้ชมชุดหนังธรรมดาเลยนะครับมันเลยกันดามง damage เนี่ยได้ไม่เยอะมากพอมันจะมีชุดคริติน แต่ว่าชุดคริตินเนี่ยต้อง ต้องใช้เยอะครับทำในโต๊ะสมิธแต่ทำไม่ได้ทุกส่วนแน่นอนครับเพราะว่าคิตินเรามีไม่พอนะครับได้มาแล้วเราก็จะเปลี่ยนทั้งหมดชุดเท่านี้นะคุณผู้ชมนะหมวกเราจะไม่ได้เปลี่ยนครับหมวกมันใช้ของเยอะเพราะฉะนั้นเอาเท่าที่ได้นะเท่านี้เนี่ยผมก็มองว่าเราก็น่าจะพร้อมออกเดินทางแล้วครับ พร้อมครับดูแผนที่ โอเคไป หรือว่าเราไปหาในป่าหลังบ้านดีถ้าเราไม่เจอไก่นะผมไม่มีปัญหาเลย ผมกลัวอย่างเดียวคือเราเจอไก่ครับ คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมใช่ไหม เยอะมากเยอะมากเยอะมาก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 มาก เออแม่งอยู่ๆจะเจอก็เจออย่างนี้เลยเหรอ อยู่ๆจะเดินมาเจอก็เดินมาเจออย่างเงี้ยนะ มึงบ้าปะเกม โอ้โอ้อยู่ๆจะเดินมาเจอมึงให้กูเดินมาเจออย่างนี้เลยเหรอคุณผู้ชมไม่มีการนัดไม่มีการ ปล่อยคิวไม่มีการเตรียมมาก่อนผมเดินมาเอง แล้วถ้าผมไม่มีโบล่าที่มากพอผมตายแล้วครับโอ้ย โอ้ย อุ้ย มันจะกิน raptor หรอปะ มันจะกิน raptor หรอปะ มันไอ้ไก่เนี่ยมันเดินมาอีกแล้วมันจะกิน raptor เราไหมอ่ะ คุณหนู เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวนะผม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 ต้องทำอะไรต่อไปผมผมต้องรีบเรียนอ่านอ่าน raptor แรป raptor นี่ไงอ่าน raptor อ่าน raptor ต้องทำในในตัวปะแป๊บนึงนะคุณผู้ชมนะแป๊บนึงนะอุ้ยลนลนลนอ่านเดี๋ยวดูอุ้ยมันเดินใกล้จุดที่ raptor สลบมากเลย เออคนดูไงเดียว มันเดินใกล้มากเลยอะมันเดินใกล้มาก มันเดินใกล้มากมันเดินใกล้มากคนดู raptor สลบอยู่ตรงนั้นมันเดินอยู่ตรงนั้นเลยอะ เออคนดู ทำไมชีวิตผมมันต้องมีคอนเทนต์มีอะไรขัดขวางอยู่ตลอดเวลาเลยวะผมต้องหาอะไรนะผมต้องหาหนังใช่ไหมแล้ว raptor มันจะตื่นก่อนป่าวะเนี่ยคือสิ่งที่ผมจะต้องทำตอนนี้คือผมต้องวิ่งเข้าไปยัดอาหารให้ตัว raptor ครับผมว่ามันน่าจะตื่นเลยแต่จริงๆมันก็ใช้เนื้อเนื้อนี้ได้นะเนื้อที่มันสุกแล้วนะครับแต่ ผมเอาชัวร์ครับ อ๋อนี่ คนดูผมไม่ไหวแล้วผมเครียด มัน มันเดินแบบ เหมือนมันรู้ว่า ว่าเราจะต้องจับ raptor อะผมปวดหัวเลยครับ อ๋อ นี่ไงนี่ไงเรามีหนังเรามีหนังเดี๋ยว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  raptor แล้วยัดเนื้อปุ๊บตื่นปุ๊บเอาอานยัดปุ๊บแล้วกัดมาเลยสู้ได้ไหมสู้ได้ไหมคนดู ดูมันเดินดิยังไงผมก็ต้องทำครับผมผมไม่มีทางเลือกอะไรมากมายหรอกคุณผู้ชม raptor นอนอยู่ตรงนั้นนะ หุ้ย ไฟแตกไฟแตกชิบหายแล้วของไม่พออีกตอนนี้แหละจังหวะนี้แหละปิม จังหวะนี้แหละยัด raptor ตื่นเลยแล้วเราใส่อาน เอาไอ้เหี้ยไม่ใส่อานไม่ได้วะใส่อานใส่อานใส่อานแล้วคำนี้คำนี้ก่อนโอ้โหโอ้โหโอ้ โอเคคนดู โอ โอเค ใจเย็นๆผมต้องอัด damage ให้ raptor เยอะๆทั้งเลือด damage นะครับเพื่อที่จะมาเคลียร์ไอ้ไก่นรกนี้ออกไปจากบ้านผมเวลาผมจะออกไปไหนเนี่ยจะได้ไม่ต้องมันระแวงมันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องจัดการมันครับในความรู้สึกผมแล้วมันขาดอะไรวะเนี่ยทำไมกูทำคบเพลิงไม่ได้วะเนี่ยคุณผู้ชมแป๊บนึงนะครับคบเพลิงคบเพลิง ฟินไก่หินกูอยากจะบ้ากูอยากจะบ้าตายวันละสิบรอบ ฟึบ แกเลยครับแล้วเรา up damage ก่อนเลยครับตอนนี้เราต้องเน้น damage ไปที่ raptor เลยอาจจะต้องใจร้ายกับ สัตว์แถวนี้หน่อยนะครับแต่คือมันมันความจำเป็นครับมันจำเป็นมากคือเราต้องรีบ up level ครับ มีเวลเท่าไหร่ สิบห้าอันนี้ได้ ขอกินก่อน raptor ไหวปะ โอ้โหมันโดนลุมว่ะแต่ raptor น่าจะไหว ครับ raptor น่าจะไหว raptor น่าจะไหว raptor น่าจะไหวไม่ไหวครับ stamina จะหมดครับต้องดูด้านขวาด้วยนะ โอเคครับพักนิดนึง พักสัก อัด damage เลยครับและอัด stamina ครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นลูกใจเย็นลูกแป๊บนึง ขอพักก่อน เอาเหรอเอาใช่ไหมโอเค แม่ง part นี้แม่งอย่างตื่นเต้นอย่างเร้าใจเหมือนเดิมตัวนี้ชื่ออะไรคุณผู้ชมพูดพร้อมกันพิสมัยฮะ ต้องกินหมูครับหมู หมู damage อืมไปครับเราต้องจัดการไอ้ไก่นี้ออกจากบ้านเราให้เร็วที่สุดผมไม่รู้นะว่าไอ้ไก่นี้เลเวลอะไรถ้าเลเวลไม่เยอะเนี่ยเราก็น่าจะสู้สบายมา เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม ไหวไหมไหวไหม เหมือนจะไหวครับ แต่หนักอยู่หนักอยู่แต่พิสมัยเอาไหวเย้ ว้าว ลูกพ่อขออนุญาตเปลี่ยนชื่อครับพิษสมัยฮ่ากลับมาแล้วลูกฉัน part นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมแบตกล้องหมดแล้วนะครับพยายามเต็มที่อ่ะพยายามเต็มที่ให้ผู้ชมได้ได้ดูได้แบบนานๆนะครับผมแต่ถ้ามันก็ได้แค่ไหนแค่นั้นอ่ะเนอะตัดออกมามันมีช่วงฟาร์มเยอะอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมขอบคุณมากครับชื่นชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกัน part ต่อไปฮะหัวใจยังอยู่ครบนะเกือบแล้วไง